ย่างเข้าสู่ฤดูกาลปีที่5นะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหคค่ะ บอกได้เลยว่าบอสนกพงศกรค่ะไม่ยอมอยู่กับที่นะคะ คือเนรมิตฉากใหม่รูปแบบใหม่ของ เวทีการแสดงของหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้องคะล่าสุดค่ะบอสนกพงศกรนะคะ ได้ออกมาโพสต์บนเฟซของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ เพิ่นบอกว่าคลอดแล้วฉากเวทีแบบที่1ใกล้จะผ่านพ้นปีที่4ก้าวเข้าสู่ปีที่5ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ ด้วยอัตลักษณ์ของความเป็นลูกหลานชาวอุดรธานี จึงเนรมิตเวทีสุดอลังการผ่านการบอกเล่า เรื่องราวตามรอยอารยธรรมมรดกโลก บ้านเชียง 5,000 ปีนะคะ รวมถึงความเลื่อมใสศรัทธาที่มีต่อองค์ปู่ท้าวศรีสุทโธย่าศรีปทุมมานะคะ มนตราแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของวังนาคินคำชะโนดนะคะ ผสมผสานกับลวดลายดอกไม้ประจำจังหวัด เช่น ดอกจานที่เบ่งบานอย่างสง่างามจนกลายเป็นอัตลักษณ์ที่งดงามของชาวจังหวัดอุดรธานีค่ะเช่นกับหมอลำเสียงวิหค หมอลำลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานี ที่พร้อมจะโบยบินไปอย่างสง่างาม ในปีที่ 5 ด้วยผลงานสุดอลังการ พร้อมคิวงานการันตีที่ 200 คิวงานนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานและคนไทยทุกท่านได้ชื่นชมกับวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ผ่านการ ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ ขอบคุณทุกท่านเจ้าภาพ ทุกท่านที่ไว้วางใจให้ลูกหลานชาวคณะได้รับใช้ในงานตลอดนะคะ นี่คือบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์ยาวนะคะสำหรับ เวทีสุดอลังการของปีที่5พี่น้องคะบอกได้เลยว่างามแห้ง ไว้ใจนกพงศกรค่ะสำหรับ งานโชว์ค่ะ บอกเลยว่านกพงศกรเพิ่นเป็นคนที่ชื่นชอบ เป็นแบบ โลกละครอ่ะพี่น้องชอบโชว์ชอบแบบการแบบ โชว์อ่ะพี่น้องแล้วงานนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าฤดูกาลปีที่5ที่จะถึงนี่นะคะ อลังการงานโชว์มากสำหรับเวทีหรือว่าฉากเวทีนั่นแหละพี่น้องคะ เป็นอีหยังที่แบบ สวยงามมาก พี่น้องโอ้โหถือได้ว่า ผสมประสานกันเทิงแบบ สิมีหอดเป็นรูปพญานาครูปนาคีพี่น้องเห็นบ่ สวยงามคือออกลวดลายออกมาได้สวยงามมากนะคะสำหรับเวทีปีที่5ของเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ นี่แหละค่ะความบ่หยุดนิ่งความบ่หยุดอยู่กับที่ของบอสนกพงศกรนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกผู้ชายอีกหนึ่งคนที่ สู้แล้วก็มีใจรักในการเป็นศิลปิน แล้วเพิ่นขอบอกเลยว่าปีนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าปีที่ 4 ที่ผ่านมาพี่น้องคะ ถือว่าเป็นปีที่เสียงวิหคปังมาก บอกเลยปีฤดูกาลนี้นะคะ ต้องยกให้เสียงวิหคเท่านั้นพี่น้องคะ บ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสนะคะ คือคนเต็มหมดพี่น้อง ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องแฟนคลับ FC ล้นหลามพี่น้องคะ ที่สำคัญนะคะ แม่ๆนะคะ คนที่ฮักแพงน้องอาอายสกุณาพรค่ะ คือบอกได้นะพี่น้อง บอกได้เต็มปากเลยว่า เสียงวิหคมี FC หรือว่ามีแฟนคลับเพิ่มขึ้นจากเดิม เพราะว่ามีน้องอาอายสกุณาพรเข้ามาเสริมทัพ อันนี้คือเว้าได้เต็มปากอีหลีพี่น้องค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ เสียงวิหคนะคะเพิ่นก็มีแฟนคลับ FC อยู่ดอก แต่ว่าบ่หลายขนาดนี้ แต่สะพัดพ่อจ๋าพงศกรนะคะ เพิ่นได้ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเพิ่นเข้ามานะคะ คือเป็นแรงผลักดันหรือว่าเข้ามาเสริมทัพเสียงวิหคนะคะ ทำให้บอสนกพงศกรหรือว่าหมอลำเสียงวิหคนะคะ ได้มีพลังแม่ๆ พลังแฟนคลับ FC ที่มากมายขึ้นกว่าเก่าหลายเท่านะคะ พี่น้องคะ ถือได้ว่างานนี้ค่ะ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ กับฤดูกาลปีที่ 5 ฉากสีเสียงของหมอลำเสียงวิหค คืออลังการงานสร้างมากพี่น้องคะ ค่ะ รอติดตามพี่น้องคะ อีกบ่โดนค่ะก็สิได้เบิ่งโชว์หรือว่าฉากใหม่ของหมอลำเสียงวิหคนะคะ พี่น้อง ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC นะคะ รอต้อนรับฉากใหม่ของหมอลำเสียงวิหค ไปพร้อมๆกับน้องอาอายสกุณาพรที่แม่ๆหลายๆท่านนะคะก็ให้การต้อนรับด้วยดีเสมอมานะคะ งานนี้ก็เช่นกันค่ะ หวังว่าแฟนคลับ FC หรือว่าแม่ๆทุกๆคนก็สิให้การต้อนรับน้องอาอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกร ไปด้วยกันอีกคือเก่าพี่น้อง ฮักแพงกันคือเก่า แล้วก็ล้นหลามคือเก่านะคะ สำหรับแฟนคลับของหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้องคะ สำหรับปีนี้ฤดูกาลนี้นะคะก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้รอพบกับฉากใหม่ของเสียงวิหคได้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ